คุณคือคำตอบของพระเจ้า ทุกวันฉันได้รับคำพยานมากมายจากผู้อ่านที่แบ่งปันกับฉันว่า พระเจ้าได้ยกพวกเขาขึ้นและฟื้นฟูพวกเขาอย่างไร สิ่งนี้ถือเป็นของขวัญสำหรับฉันเลยก็ว่าได้ ที่พระเจ้าสามารถใช้ข้อความที่เรียบง่าย เพื่อทำสิ่งที่น่าทึ่งมากมาย ขอพระเจ้าได้รับเกียรติ สิ่งที่แน่นอนคือ พระเจ้ามักใช้ผู้คนเพื่ออวยพรผู้คน พอท้ายที่สุดแล้ว เราคือพระกายของพระคริสต์ ดูหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสองข้อยี่สิบเจ็ด และฉันเชื่อว่าขึ้นอยู่กับเราในฐานะลูกของพระเจ้า ที่จะสำแดงความรักของพระองค์ ขึ้นอยู่กับเราที่จะส่งข้อความสั้นๆ เพื่อให้กำลังใจพี่น้องของเรา หรือให้ความช่วยเหลือแก่เพื่อนบ้านที่ต้องการ ดูมัทธิวบทที่สิบเก้าข้อสิบเก้า ฉันได้อ่านคำพยานนี้จากผู้อ่านท่านหนึ่ง เธอเล่าว่า ข้อความที่ประกาศว่าพระเจ้าจะใช้คุณในชีวิตของใครบางคน มันเป็นความจริง เพราะวันถัดมาฉันได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนที่ฉันไม่ได้ติดต่อมาสองปี เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างผลักดันให้เธอโทรหาฉัน เธอกำลังอยู่บนขอบเหวของการหย่าร้าง สิ้นหวังมาก และกำลังคิดถึงการฆ่าตัวตาย วันนั้นฉันอธิษฐานเผื่อเธอ ฉันปลอบโยนเธอ และร้องทูลต่อพระเจ้าถึงชื่อของเธอ นับตั้งแต่นั้นมาชีวิตสมรสของเธอก็ได้รับการฟื้นฟูขึ้น เพราะพระโลหิตของพระเยซูได้ไถ่และซื้อคุณ พระองค์ทรงดำรงอยู่ในตัวคุณ ดังนั้นพระเจ้าสามารถส่งคุณเข้าไปในชีวิตของผู้อื่น เพื่ออวยพรพวกเขาและนำคำตอบไปให้พวกเขา คำตอบสำหรับทุกความยากลำบากของพวกเขา นั่นคือพระเยซู ฉันขอเชิญคุณอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้า ลูกขอเลือกที่จะรักเหมือนที่พระองค์ทรงรัก เป็นภาชนะที่พระองค์ใช้เพื่ออวยพรผู้อื่น พระเจ้าโปรดใช้ลูกเพื่ออวยพร ปลอบโยน และยกผู้อื่นขึ้นในพระนามพระเยซู เอเมน มีใครในชีวิตของคุณที่คุณรู้สึกว่าพวกเขาจะได้รับพร หากพวกเขาได้รับข้อความจากอัศจรรย์เกิดขึ้นในทุกวันหรือไม่ อาจจะเป็นเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัว คุณสามารถส่งต่อข้อความสั้นๆในแต่ละวันเหล่านี้ถึงพวกเขาได้ ฉันเชื่อว่าโดยฤทธิเดชแห่งความจริงของพระเจ้า ชีวิตของผู้คนจะได้รับการเปลี่ยนแปลง คุณคือการอัศจรรย์